เฮียครับสวัสดีครับ เฮียครับ มีคนมาขโมยยาง
ขอโทษครับเฮียอย่าทำอะไรผมเลยครับ เฮียครับเฮีย ผมเป็นหนี้เมียผมที่เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีครับเฮียอย่าทำอะไรผมเลยครับ เฮียอย่านะ
ไม่เป็นไร เฮียเข้าใจ
เฮียก็เคย โดนเมียทิ้ง
ราเชล
จน ไม่อยากอยู่ด้วยแล้ว
เคยเป็นหนี้
เอาไงนี่ที่ค้างอ่ะตอนไหนตอนไหน
ขอโอกาสนะพี่
กี่รอบแล้วกี่เดือนแล้ววันไหน
จนไม่รู้ ว่าต้องทำยังไงกับชีวิต เฮียคิดแค่ว่า ต้องเปลี่ยน
สวยนิซี่
เปลี่ยน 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 เปลี่ยนแปลงชีวิต ให้ดีกว่าเดิม ปุ๋ยแพนต้าโกรตราพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ ปุ๋ยเปลี่ยนชีวิต